สวัสดีครับ คลิปนี้จะดูเรื่องการหาเส้นสัมผัสนะครับ line tangent ก็คือเส้นสัมผัสนะครับ Find the equation หาสมการของเส้นสัมผัสของฟังก์ชัน f ที่จุด สาม f ที่เป็น สาม คือ f สาม นะครับ โดยให้สมการมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เกี่ยวข้องกันยังไงระหว่างฟังก์ชันกับเส้นสัมผัสนะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันกับเส้นสัมผัส เส้นสัมผัส สมมุติว่าฟังก์ชันเนี่ยมีกราฟอยู่อันหนึ่งนะครับ สมมุติว่ากราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ กราฟเป็นแบบนี้โค้งๆนี้ แล้วก็จุดจุดหนึ่งตรงนี้ จุดจุดนี้จะมีความเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงอยู่ หรือถ้ามีจุดมีเส้นมาสัมผัสตรงนี้นะครับ เส้นผมให้เป็นเส้นสีฟ้านี่นะครับ เส้นมาสัมผัส เส้นสีฟ้ามาสัมผัสตรงนี้ จุดนี้ ความชันของเส้นสัมผัสที่มาแตะจุดนี้ก็ได้มาจากการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับ หรือการ diff ฟังก์ชันนี้ก็จะได้ความชันของเส้นสัมผัสออกมา ความชันของเส้นสัมผัสออกมา ณ จุดนี้ ณ จุดจุดนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดโจทย์ให้ค่าฟังก์ชันมาแล้ว เรา diff หนึ่งครั้งเราก็ได้ความชันออกมานะครับ ณ จุดจุดนั้น ลองมาหากันดูนะครับ โจทย์ให้มาว่าฟังก์ชันเป็น f(x) เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ บวกสอง diff ไปหนึ่งครั้งนะครับ diff ไปก็จะได้ f prime x เท่ากับอะไร สองก็ไปคูณสี่ก็เป็น แปด นี่ลดไปหนึ่งจากสองลดไปหนึ่งก็เป็น x กำลังหนึ่งเฉยๆนะครับ นี้ diff x ก็หมดไปนะครับ จากหนึ่งลดไปหนึ่งก็เหลือ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับ ก็ได้ลบหกเฉยๆ ก็จะได้ออกมาแล้วเป็นความชันเส้นสัมผัส ทีนี้ความชันยังไม่ออกมาเป็นตัวเลข ก็ต้องดูว่าณ x ที่ค่าที่เท่าไหร่ ตรงนี้เขาบอกมาว่า x เนี่ยที่เป็นสาม ดูซิว่าความชันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ค่าสามเข้าไปแปดคูณสามลบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบหก ก็สิบแปด ใช่ไหมเอ่ย สิบแปด โอเค เพราะฉะนั้นความชันเป็น สิบแปด ได้ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ได้ความชันมาแล้ว สมมุติว่าเป็นค่า m m เท่ากับ สิบแปด ความชันของเส้นตรงนะครับ ทีนี้จะหาสมการได้ยังไงล่ะ สมการเส้นตรงเราก็น่าจะต้องทราบรูปทั่วไปของสมการเส้นตรงนะครับ รูปทั่วไปของสมการเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ mx บวก b นี้นะครับ เราก็ต้องทราบก่อนว่าค่า b เป็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มาเราทราบหมดแล้ว ค่า m เราก็ทราบแล้วคือความชัน ค่า x ก็คือณจุดนั้นก็คือ x เป็นสาม ค่า y อ๋อค่า y เรายังไม่ทราบเลยเราต้องหานะครับ หาได้โดยการเอา x ไปแทนว่าถ้า x เป็นสาม y จะเป็นเท่าไหร่เอาหาค่า y ก่อนนะครับ หาค่า y ก็จะได้ f สาม ค่า y คือ f สามนั่นเองครับ คือสี่วงเล็บสามกำลังสองบวกเอ่อลบหกกำลังหกคูณสามบวกสอง สาม สาม เก้า เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหกลบ ลบสิบแปดบวกสองก็เป็นลบสิบหกก็เป็นยี่สิบครับ ค่า y เป็นยี่สิบค่า y หรือว่าค่า f f สามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า y เป็นยี่สิบเราก็แทนค่าเลยนะครับ แทนค่าเข้าไป y เป็นยี่สิบเท่ากับ m เป็นสิบแปดคูณ x เป็นสามบวก b ดูซิว่า b ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ยี่สิบเท่ากับสิบแปดคูณสามก็สาม สามสิบ ห้าสิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่บวกสามสิบเป็นห้าสิบสี่โอเคห้าสิบสี่บวก b ครับ เพราะฉะนั้น b b เขียนตรงนี้นะครับ b เท่ากับยี่สิบลบห้าสิบสี่เท่ากับ b เท่ากับลบสามสิบสี่โอเค ทีนี้เราได้ครบแล้วนะครับ ได้ m ก็ได้คือสิบแปด b คือลบสามสิบสี่เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้รูปสมการออกมา y เท่ากับสิบแปด x b ก็ลบสามสิบสี่ก็ลบสามสิบสี่ได้รูปทั่วไปของสมการเส้นตรงของเส้นตรงนี้ที่สัมผัสณจุดนี้ออกมาเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือถ้ามีกราฟถ้ามีสมการของฟังก์ชันออกมา ก็ดิฟออกมาก่อนนะครับ เพื่อหาอนุพันธ์เพื่อหาความชัน พอได้ความชันแล้วก็มาหาว่าณจุดนั้นค่า x เป็นเท่าไหร่ค่า y เป็นเท่าไหร่ เพื่อเอาไปหาค่า b หาค่า b เสร็จแล้ว ก็เอามาแทนในรูปทั่วไปเพื่อให้ได้รูปสมการเส้นตรงเส้นสัมพันธ์ออกมาเสร็จแล้วนะครับ ลองทำกับข้อนี้ดูแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ